หลังชมไรกาแฟแล้วเราเข้ามาในเมืองมาชมโรงขั่วบดกาแฟาเป็นโรงงานชื่อว่าคาซิวโรงงานกาแฟค่ะโรงงานแดดนะเ

Pero, lo utilizamos man al lado de la ¿no? La planta, al costado, Sí, eh? al costado de la planta. Entonces aquí las grandes va a caer y las pequeñas se se la. Por esto será. O hay coco lugue ahí en Esto está ayudado por un cultivate the, the coffee, okay? Yeah. So they need one or three La primera vertida de agua que le voy a agregar es okay. yeah, now it's ready mm -hmm. sí, aquí tenemos una ร้านนี้เป็นร้านกาแฟชื่อดี่เป็นร้านกาแฟชื่อดังของเมืองซาตินาซิโอดมได้แล้วนะได้มีการฝึกดมกาแฟจนเชี่ยวชาญ ปิดท้ายทริปกาแฟของเราียงร้านกาแฟ Pico Raya คาเฟ่ชื่อดังที่เมืองคูเอ็นจบทริปนี้เราก็เหิ้วกาแฟมาฝากรูกเหตุได้จำนวนหนึ่งจากนี้ก็ถึงเวลาเดินทางกลับรเราจะนั่งรถงไปยังเมืองที่ชื่อว่าชิคาโยแวะเที่ยวนิดหน่อยก่อนจะเดินทางกลับไปอย่างลิงมา ใครสนใจอยากจะไปชมกาแฟไปซื้อกาแฟด้วยตัวเองติดต่อได้ที่เพจเพื่อนักสไปร์เป้0 8 0 2 0แ1 1 0ูทั้งไลน์ทั้งวัตแอบค่ะเรามีทริปเปรูเดินทางทุกปีคิดถึงอเมริกาใต้คิดถึงเราเพื่อนักสไปร์เป้ทัวร์บายบอรนโลกค่ะ it's no w a t e r m e l o n but it's not it's pumping k p u m p k i n in our country it's not like this no it's it's not this cheap The shape is like a watermelon. Yeah, it looks like, but it looks it's like. Right. No, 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 but over here. Yeah, yes, over I mean, here. It's I mean, different, I different. know. It's very good with you. Wow. Hey, man, a bit too, though.